ไปเที่ยวกลับมาก็เศร้าแหละ โอเค นี่บ่หายเฮ้ยขึ้นรถเลยเฮ้ย
มีลงเก็บ อะไร
คนเก่ง ไปเที่ยวก่อน
เป็นเห็นป่ากับลุงว่าให้
บ่
ไปเที่ยวบ่ไปกินแหม่มบ่ไปบ่
กินแม่มมายังจ้ะ เป็นยังนะ
ใส่สโลป
โอ้
หน่อย
สิใส่กับไข่ของฮ้อนไปว่าขึ้นเข้าไปหาเพิ่นไปดอกไป เพิ่นกวดเบิ่ง
เอา มาสบุญ
โดยกินข้าวกับยัง
ไป กินข้าวกับปิ้งตับ
แม่น้องตูนนะเจ้าเนาะ
แม่นยังให้ของผักสบุญเด้อ มือใดมือนั้นบ่สบายนะไปหาไว้ก่อนไปผักไว้เฉยๆเลยในใจใช่เด้สบุญเด้
<laughs> มาฮอดแต่เฮือนน้องแต๋วเพิ่นว่างบ่สามหมอใจดี อ่าน
คุยกัน
ทุจ้า
เอาให้ช้าเบิ่งแขวด้วยมันนี่
เบิ่งยังอ้าปากด้วยอ้าปากด้วย
มีจังเลยอ้าปากเบิ่งแขวซื่อๆเบิ่งแขวซื่อๆแขวมีจังเลยเบิ่ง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 
เพิ่นเจาะเลือดตรวจเบิ่งแล้ว เพิ่นตรวจนักไข่
เอาไว้สักคนให้
ใช่ใช่ใช่ให้ลุงไป ยังนะ ได้บ่ได้บ่ตัวใหม่นี่
โอ้มันก็ได้นะ ว่าเขาเอารถคืนนี้
ให้เอารถ
ขโมยนั่นแหละ
ในบ้านนี้
ทางเข้าคนนี้
โอ้ท่านบ่พอ
ก็อยู่
เขาได้เอาเลย
ถึงเขาได้เอาเลยสิท่านติ
ต้องหาก็ได้นะ มีแต่บอกว่าคันบ่พอมาเอาอีกเด้อแล้ว
มีเฮือนกับคันบ่มีมานเข้าแท้มา7-8โต โดดใส่หัวป๊อบไว้บ่ท้อง
โอ้ โดยโดย
ตัวเองลุก ซอง
พอดีอันเฮาสิพาน้องแตวเอาลูกเพิ่นไปหาหมอก่อนเด้อพ่อเด้อ เพิ่นให้ทั้งน้องแตวว่าญาติเฮากลับได้ยาก
เออยังยากมัน
เลยถามเพิ่นว่าทางสิไปก็ไปแล้วว่าฮอด3 โมงเอ้ยกลับป้าได้ว่ะ มาบัด
อยู่แล้วอยู่ประทำมือแต่มันยาก
แม่นได้ว่าถามเพิ่นเอาไปให้เพิ่นแต่งตัวให้ลูกอยู่
ไปกวดเบิ่งโลก
ไปกวดเบิ่งมันเป็นจังไดก็มีแต่ลูกให้เนาะ เด็กน้อยมันไข้พ่อพี่น้องเอ้ย
ไข่ได้หนาวของมือนี่เจ้าป้าแพทย์ป้าหมอนี่บ่ได้เด้
โดย
แต่เก่ายังว่าคนยาหักหมอกหักไม้หมอพื้นเมืองเฮา
ในบ้านบ่ได้มีบ่ โอ้บ้านเฮาบัดมียังมีอยู่บ้านเฮาผลทางไม้กินยาลดไข้อันเป็นทางไม้ผลนี่ ไข่ฮ้อนไข่ยางบอกเพิ่นนี่ ยังมี
บ่มีแล้วนะบ่
โดย
กายแต่เฮาไป ลงเลขลงเบอร์ยังมี
โอ้
ไผสิลงให้ดึง
เอาหนักมิไปนั่งหอกนั่งเทียมก็คน
บ้านเฮาบ่มีนึง
บ่มี
พอน้ำพ่นก็เชียร์เลยตะกี้ก็พ่นไม่ลง
ตัวสั่นหรือบ่ใส่ก็อย่าโผล่เอาตัวใหญ่ตัวนั้นดอก
ใช่อยู่
ถ้ามันหักเดี๋ยวมันสิ
ใช่ตัวชันนะเป็น
อืม
เอาน็อตมันเองเลยตัวนี้มันได้ไหม
ก็แนวมันของมันได้อยู่นี่ของมันเองเนี่ย
โอ้ นั่นว่าไอ้นั่น
น็อตใหญ่มันบ่ล้มหูมัน
มันบ่ล้มหูมัน
ไปแล้วเหรอบ่
มึงเซฟว่านี่
อ๋อโดยสบายดี
ดีเด้อพี่น้อง
พาเพิ่นไปแทงก้นก่อนเด้อ
เอาบ่สบายบ่สบายดีแถวเด้อ
บ่สำบาย โดย
คนน้อยบ่สบายเนาะ
สำบาย
เป็นไข้หวัดแน่นอน
มาให้บ่เศร้าเลยว่ายังคิงห่อนอยู่สิพาเพิ่นไปแทงเบิ่งให้กวดก่อน
อืม
ทางนี้ก็
โดย
ฟังเสียงก็ฮู้
อ่ะสบายดีเด้อเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สิพาทั้งน้องเพิ่นไปก่อนเพราะว่าให้บ่เศร้าเลยเรียนเมเพิ่นคำมาเลยมันยาก
แม่นๆไปให้หมอเพิ่นกวดเบิ่ง
เบิด
เนาะ
โดย
แม่นยัน ไปคลินิกบ่หรือว่าไปหมอบ่
ยังบ่ฮู้ <laughs> จะสิไปทางใดบ่งใดเศร้าไปหั่น <laughs> ป้าฉันเด้อยันบ่าวข่อยก็ยันมาเผาเมื่ออีก โดยเดี๋ยวมา ป้า เนาะ อ่ะไป อยู่ถ่าเด้อเบิ่งสร้าง <laughs> เป็นหมู่สร้างก่อน อ่ะ เป็นไข่ต้องไปกวดเบิ่งก่อน ป้าไปพาไปเที่ยวป้า
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ป้าขึ้นรถป้าพาไปเที่ยวเนาะมา โอเคป้าเชิญ ไปเที่ยวกลับมาก็เช้าแหละ โอเค ไปเที่ยวกันเด้อ โอเคเนาะตอนนี้กำลังพาน้องแต๋วออกไป เที่ยวไปพี่น้องเลยพาน้อง สีไส้ไปเที่ยวแล้วสีไส้เนาะ
เลย
แน่บ่หายเฮ้ยขึ้นรถเลยเฮ้ย
ยุงติด อะไร
คนเก่ง ไปเที่ยวก่อน
ฉันเห็นป่ากับลุงว่าให้
แม่
บ่
ไปเที่ยวบ่ไปกินแม่บ่ไปบ่
กินแม่ม
เอ้ยลูก
ไข่เล็กน้อยตอนนี้หันคือทั้งแพทย์หมอเพิ่นก็ ต้องได้แทงก้นนะถ้าบ่แทงก้นกับผู้เฒ่าเพิ่นนะ
อืม
ว่าผู้ใหญ่ว่าเด็กน้อยคันเฮาเป็นผู้ใหญ่นี่ก็ยังเป็นหวัด เนาะ ไปบัดนี้ไปพ้อกันอยู่พุ่นได้ไว้พี่น้องเลย จากผลตรวจจะออกมาจังใดก็ สิใส่ไข่ พาไปเที่ยวก่อนเนาะสิใส่เนาะ อ่ะไป ขึ้นรถอันนิ่งเลยตาตีสะแลนเลย
อืม
<laughs> ตาใช้ได้เลยนี่
ว่าให้สิพาเพิ่นไปเที่ยว
ช่วยจากกัน
เออตุจ้า
พาไปเที่ยวไปบ่
ป้าพาไปเที่ยวเนาะ เหรอ ไม่ยิ้มเว้ย
เฮ้ยโอเค
บริจาคที่สั่ง แหละเป็นหวัดหายใจยาก
อย่าให้นะเพิ่นเด้อ
บ่หายเด้อหามเด้อป้าพาไปเที่ยวกลับมาแหละบ่ต้องหายเด้อบัดนี้เด้อ เราอะ <laughs> ก็กลัวเฮ้ย
เออเฮ้ยโอเค
อ่ะเนาะ เห็นเด็กน้อยบ่สำบายนี่ผู้เป็นแม่นี่โอ้ยอุกคือหยังนี่ มาว่าอยู่เบิ่งสีหน้าแต่ว่าฮู้ว่ามีโดดในใจ
อืม
คนเห็นกันมานี่บ่แม่นจักเดือนแน่เนาะ
อืม
หลายเดือนได้สิเบิ่งกันบ่ออกใหญ่แพงเลย ลูกให้น้ำลูกอยู่สองคน ซาเอ้ยก็บ่ต้องมีมาล้านลูกเป็นไข้นี่
อืม
ลูกค้างอนอนนี่ให้เลยเอ้ยสองคนผัวเมียนี่ ขนาดเอ้ยอยู่ร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตากันแท้ๆได้
อืม
คือเจ้านี่กับปกติเนาะเครียดกะ บอกเจ้าว่าอย่าคิดหลาย มันก็ มันห้ามความคิดบ่ได้ คือห้ามเลยเจ้าอยู่กับแม่ก็อย่าเฮ็ดให้แม่ไห้เด้อ ยิ้มเว้ย
เฮ้ยติ
เจ้าได้สิเบิ่งแม่เจ้าเด้อ เนื้อยิ้มหวานเฉยวะ เออเราอยากเที่ยวได้เมื่อว่าเมื่อเที่ยวบ้านป้าผมเมื่อบ่
เมื่อน้ำไม่พิงไปบ่
เงือกขัวเลย
ไปว่าเมื่อน้ำไม่พิง
เมื่อไรฮะ
เมื่อบ่ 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 เมื่อโอ้ยคือแท้
วันนี้นะเพิ่นสิให้อยากเมื่อน้ำอีก
อันนี้เพิ่นสิให้ขึ้นรถน้ำกับพ่อแห้งนะบัดนี้ได้ขึ้นรถเลย
ได้ขึ้นน้ำแล้วบัดนี้ครับ
คือว่าเพิ่นลั่นย่านรถใหญ่บัดคือขึ้นรถเอ้ยคือบ่ให้ซะ
เป็นยานบริ
ย่านรถบ่ดี โอ้ว่ารถขึ้นรถป้าคือจะม้อยได้มีแต่ยิ้ม
ขนาดเนาะเพิ่นบ่ได้ญาตินะขนาดเรามาเพิ่นยังแล่นใช่แล้วเนาะ
สิใส่คักบ่ คักบ่ นี่มีแต่ว่า
เป็นมาก
เออ เอาไปน้องสิพาทั้งน้องเพิ่นไปเพิ่นได้ไปกวดอยู่คลินิกใหญ่เพิ่นพี่น้องคลินิกแบบเพิ่นเคยไปกวด เวลาน้องแตวไปนู่นไปนี่ก็สิไปคลินิกได้แหละเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันเด้อป้าดุงเอ้ยเลยไปโอเคฮอดแล้วเนาะ ฮอดลงคลินิกแล้วมาลงมากละ ไปจะป้าเข้าไปน้ำ ไปให้ลุงเงินอยู่รถค่ะ ฮอดคลินิกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิให้น้องแตวพาสิใช้เข้าไปกวดก่อน เพิ่นอยู่อยู่บ่ถามเพิ่นดูค่ะ อ่ะ เข้าห้องแล้วเนาะ เนาะไป ไปลูกไป เพิ่นกวดแล้วยังคือเก่าติดเชื้อไวรัส เนาะยานั่นก็ยาตัวเก่าที่เอาเมื่อกินมื้อนั้นยังบ่เบิดเพิ่นก็ได้ให้เมื่อกินยาตัวเก่า ซักยาเพิ่นบ่ซักให้เพอยังน้อย ทางหมอเพิ่นเราบ่อยากให้ซักเราอะ ไป โอเค เนาะ ไป
อันนี้แหละเพิ่นเอายาให้
บ่ยานเก่านะน้องแต๋วเคยพามามื้อนั้นเด้
อืม
เคยพาน้องสีไส้มาแต่เรากวดก็ ถ้าน้องสีไส้นั่นติดเชื้อไวรัสแบบเกี่ยวกับไข้หวัดนี่แหละประมาณนี้แหละ
อืม
ก็ยังว่าถามมาซักยาบ่เราบ่ซักเด็กน้อยซ้ำนี่นอกจากไปนอนห้องหมอ เพิ่นสิมียาของเพิ่นใส่ให้ ไปถามน้องแต๋วว่า ต้องไปนอนเราไปห้องหมอนะ แต่ถ้าว่าพระให้เราบอกว่าบ่ได้เช่าง่ายแล้วเป็นอาทิตย์ผู้ให้เมื่อกินยานะ เพราะมันเป็นไข้เกี่ยวกับไข้หวัดนี่
อืม
อืม ไหนน้องแต๋วจะ
อยากนอนก็บ่มีคนเฝ้าเรือนนี่
บ่มีแหละเนาะ
เออก็มีแต่พยายามเอายาตัวนั้นได้คือหมอเราบอกกินนี่แหละยาตัวเก่านะ
แม่น
อืม
เสียมันปึ๊บปั๊บลงก็บ่ได้ปึ๊บปั๊บแล้วนี่เออเป็นไข้มันต้องคือว่านะ
มันเป็นไข้หวัด บ่ลูกบ่ป้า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 ใช่เมื่อเที่ยวป่ะ มันมีแต่กวดว่าเป็นอันเก่า
อืม
เนาะ ป่ะป่ะป่ะ
ป้าปะนี่ป้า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 
ป่ะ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 ไปเที่ยวเนาะ ไปป่ะเออเหรอวะเออเหรอ
เราอยากไปเที่ยวนี่
อยากไปเที่ยว
บ่
ป่ะป่ะป่ะพาไปเที่ยวป่ะ
อืมอยากไปเที่ยวอันนี้
อยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยว อืม เพราะว่าเพิ่นก็เป็นแพทย์เป็นหมอเพิ่นก็บ่อยากซักแล้วโลเด้แบบว่าบ่ได้มัน
แม่น
ยังน้อยเพิ่นน่ะบ่อยาก
เล็กน้อยเนาะเพิ่นก็บ่ซักแล้วเนาะ
แล้วว่าเป็นไข้ตัวนี้หันเศร้ายากแล้วว่าเป็นเกี่ยวกับแบบ เป็นหวัดไข้หวัดใหญ่ใช่นะบ่ง่ายอ่ะ
นี่
คือห้องหมอนี่ที่จะมามื้อนั้นก็เนาะ
แม่น
แต่ว่ายากินบ่เบิดหันเพิ่นก็เลยเมื่อให้กินตัวเก่าบ่ได้เสียเงินเพิ่นบ่เอากวดซื่อ
อืม
ทางสาวเราก็ดีอยู่ ก็ได้ว่าให้ เมื่อกลับเมื่อซั่นน่ะว่าแต่ว่ายายังก็แล้วว่า เนาะอยู่ตลาดโรงเรียนพ่อพี่น้องคลินิกเพิ่นกันเนาะ เนาะ พาน้องแตว กำ ไปคลินิกกินนี่เพิ่นบ่นั่นเนาะมาเบิ่งหม่องนี้ใหม่ค่ะพี่น้องเอ้ย โอ้เอ้า เพิ่นมาจังซ่านะ น้องแม่น้องตูน
เออ
โดย มายังจ้ะ
นี่
เป็นยังนะ
ใส่สโลม
โอ้
หน่อย
สิใส่กับไข่ของฮ้อนไปว่าขึ้นเข้าไปหาเพิ่นไปดอกไป เพิ่นกวดเบิ่ง
สบายเอา มาสบุญ
โดยกินข้าวกับยัง
สบายกินข้าวกับปิ้งเต้า
แม่น้องตูนนะจ๊ะเนาะ
คือแบบ แมนอยากให้ของผักสะบุญเด้อ มือใดมือนั้นบ่สบายนะไปหาไว้ก่อนไปผักไว้เฉยๆเลยในใจใช่เด้สะบุญเด้
<laughs> มาฮอดแต่เฮือนน้องแต๋วเพิ่นว่างบ่ ตอนนี้ ป้าน้องเข้าไปเบิ่งให้เพิ่นกวดได้ตรวจเลือดหยังเบิ่ง
ไปยามนี่ไปหาของผักให้ต้นเนยไปหาของผักให้แม่บุญแม่ ตาบุญเด้อ
หน่อยไปหันเพิ่นกวดก็ว่าเป็นไวรัสเป็นหวัดใหญ่แต่ว่าเพิ่นน้องแต๋วเลยว่าเพิ่นอยากมานี่อีกเพิ่นนะ
มานี่ตลอดเลยก็นั่นก็
เป็นหยังซะเพิ่นกวดว่าเป็นหยัง
อันนี้นะ ทาง ร้อนทางขี่ทางหาก
แบบเดียวกัน
เด็กหน่อยคือมือ
อยู่ใช้ก็คือกัน
เราใส่ชโลมให้จะได้ ทางขี่ทางหาก
นี่ใช่ให้แล้วบ่
ไปเมื่อวานนี่แต่ก็มาใส่อีกนี่ใส่แล้วแล้วก็มันใส่รอบแรกแล้วก็เมื่อเลย
อ๋อ มื้อหนึงใช้จักถุง
นะ
จักถุง
ชอง
สอง
ว่าคนที่เมืองก็เนาะแต่ว่าที่ผ่านอยากหายนะมาหลายดอกมันยากรถละ
อ๋อ โดย จะมาจากไหนอะเจ้าขี่รถจักรมา
ที่เราจักนี่
สิเมื่อแล้วบ่นี่
ยังใส่
ต้องใช้อีกถุงหนึงโอ้คิดว่าสิเมื่อเลยเมื่อพร้อมกันเลย จังเด็กน้อยเนาะ
เลือดกระจางแน่
สีใส่ก็แบบเดียวกันไข่ฮ้อนแล้วก็ฮากทาย
แล้วก็ยืงพร้อมเด้ ข้าวหน้า
ที่นี่ไปพุ่นทางเหนือพุ่นเพิ่นว่าอันเดียวเพิ่นวางยาให้แต่ยาตัวเก่ายังบ่เบิด
ยานี้ตลอดในคืนก็นะตัว ไปก็
แต่ใครอยู่เพิ่นบ่ให้คือสิใส่
กิน ป๊าด
บ่
เสียงคนยังไงกิน
ให้คือกันบ่
ยั่วแหละ ว่าคนน้อยๆหายแก่
โดย เนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งน้องๆแตวกันเด้อ โดย
อ๋อแขนไทยนี่อาบน้ำอยู่บ่เบิ่งแขนซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยังสาว
ให้สาวเบิ่งดูให้สาวเบิ่งดูค่ะสาวเบิ่ง แหน่สาว
เอาเบิ่งซื่อๆนี่
สาวหมอใจดี
ดูจากันดูจากันดู
อ่าน ทุจ้า
เอาให้สาวเบิ่งแขวด้วยบัดนี้สาวเบิ่งแขวดู
เบิ่งยิงอ้าปากดูอ้าปากดู
แขวบักหลามีจังเล่มอ้าปากเบิ่งแขวซื่อๆเบิ่งแขวซื่อๆแขวมีจักเล่มเบิ่ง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 
คนเก่งคนเก่ง บ่ให้บ่ให้แต่สาวให้บ่สาวใจดีแล้วเอาขนมมาให้โอ้ย แซ่บบ่ แซ่บไปให้ลุงกินน้ำเด้อ
เออ
เนาะไข่ขึ้นสูงไข่ขึ้น38แต่ก็คอแดง
เอาไว้เด้อสิเอาไว้เด้อ เอาไว้ให้ลุงเด้อ ไปเอาไปให้ลุงไป
<laughs> มีแต่พยายามบ่ให้ลูกตากแดดเมื่อยเด้อเพราะว่ามีแต่ หยังก็ได้แต่เอาลูกก่อนบ่ต้องปล่อยเพิ่นดิ้น ตากแดด ลมหนาวเดียวหนาวเดียวร้อน ไปเนาะ พอดีทางสาวเราสิ เพิ่นเจาะเลือดตรวจเบิ่งแล้ว เพิ่นตรวจนักไข้
เอาไว้สิให้ลุง
ใช่ให้ลุงไป ให้ลุงไป
เอาถือให้ลุง
ไปให้ลุงไปเดี๋ยวป้าจ่ายเงินก่อนเด้อ ไป
ออกนอก
เครียดแล้วไปเสียค่าเสียหายแล้ว แล้ว สิแล้วกลับป้าได้ล่ะ โดย
ไปเมื่อค่ะ
เบิด 400,000พอดี ใบบินอยู่นี่แหละ
มื้อนั้น
ไป
มาจ้ะมาจ้ะแบบยาคือกันเนาะ
350,000 มื้อนี้ 400,000
บ่คือกันปะ อ่ะ
ฮะ
ป้าเมื่อเขาเดือนอย่างป้าสิบอกป้าเมื่อป้าได้ล่ะเด้อโดยป้าสบายดีเนาะเบิ่งไอ้ ป้าหาเงินนั่น มาเบิ่งหาเงินให้อีหล่าซื้อนั่นก่อน
เอ๊ะ
ซื้อขนมอ่ะ โดยซื้อนมเด้อ
โอ้ยขอบคุณขอบคุณเด้อ
โดยป้าเมื่อก่อนพ่อ
โชคให้มัน
โดยคิดว่าแล้วแหละสิเมื่อพร้อมกันเมื่อชง ป้าเมื่อหลังได้ล่ะเด้อ โดย ป้าเนาะ โอเค อ่ะขึ้นรถบัดนี้ พาสิใส่ไปเที่ยวก่อนบัดนี้
เป็นอะไรกันนี่
ป้าเมื่อเทือนป้าสิบอก
ฮะ มา เป็นอะไร
ทางหมอแล้วใจดีเนาะ
อืม
ไข่ขึ้นสูงว่ะ
อืม
ไข่ขึ้น38พู
อ๋อ
คอกระแดง
โอ้ข้อเป็นตุ่มแล้วเนาะไข่ตุ่ม
แม่นมานี่เพิ่นมียารักษาตัวนั้นเมื่อตัวเก่าตัวที่เขากินนะเพิ่นให้เก็บไว้เลยให้กินตัวนี้บัดนี้
โอ้
ดีแต่ว่าได้มากวดเพิ่นตรวจเลือดยังจังดีตัวนี้ หายห่วงนะแต่เว้ยเมื่อ
อยากให้เพิ่นกวดเลือดแต่จังหู
อืม มัน ข้อออกตุ่มนะฮะแต่ว่าให้เจ็บ
แม่นเจ้าก็บ่บอกว่าเนาะ ว่าไปเคยหม่องเพิ่นไปแต่เพิ่นอันน่ะเครื่องมือเพิ่นบ่ครบกันนะ
อืม
เขาเคยไปแต่บ่อนหัน
เพิ่นได้แนะนำมาหม่องนี้ ฮะ
อืมมานี่รถวันนี้
ได้ตรวจเลือดตรวจหยังได้ก็ สำบายได้บัดนี้ สบายใจ ไข้มีแต่ไข้ขึ้นสูงแล้วก็คอ
บ่แดง
บ่ได้มีหยังหลายหรอก น้องของน้องตูนยังคักแล้วค่ะ ใส่สโลมสองมือน้องตูนได้นะ
หืม น้องตูนใช่
น้องตูนที่เขาไปหาแล้วนะ
ไอเชียว
ແມ່ສ່ຽວນ້ອງແຕວ.
ໂອ້
ເຮົາໃສ່ສະໂລມຖົງໜຶ່ງແຫຼະ ຕອນດຽວຊິໜ້ອຍຊິໃສ່ອີກຖົງໜຶ່ງເລີຍ ຈັ່ງໄດ້ກັບ. ແລະນັ້ນທັງໄຂ້ ທັງຮາກ ທັງຖ່າຍ ແລະຕ້ອງໄດ້ໃສ່ສະໂລມ ປົວລຳໄສ້ອະນະ.
ຂອງເພິ່ນແຮງເປັນເຫິງ 2-3 ທິດ.
ຫັ້ນ ນັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າຄິດຕົວນີ້ແຫຼະ ແຕ່ໝູ່ກໍຍັງເປັນ.
ແມ່ນ ຊ່ວງ
ລາວວ່າຊິໃຊ້ນີ້ບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງຫຼາຍ ມີແຕ່ຮັກສາຄໍເພິ່ນນະ ບໍ່ໃຫ້ກິນນ້ຳອັດລົມ ແລ້ວກໍບໍ່ໃຫ້ກິນຂອງຫວານ.
ຢ່າໄປໃຫ້ລູກກິນເດີບັດນີ້ ອັນນັ້ນນະ ນ້ຳໄອ້ດອກແດງເລັກນ້ອຍ.
ຢ່າໄປໃຫ້ລູກກິນບາດນີ້. ເບິດ 400,000 ພໍດີ ກໍເງິນແມ່ຕູ້ຝາກໄວ້ນຳປ້າແດ່ນີ້.
<laughs>
ຍິ້ມເດ້. ຊື້ອັນນ່ານົມໄປໃຫ້ເຈົ້າກໍທັງອັນນົມທັງເພັດເພີດກັບອັນນັອດນັ້ນກໍເບິດ 300,000 ປາຍ ກິນນີ້ກໍ 400,000 ຖ້ວນພໍດີ. ໃບບິນນະ ຢາອັນນັ້ນຖົງຢານະ. ແລ້ວ
ຫັນໄດ້ບັດເມືອຢ່າໃຫ້ເດີບັດນີ້ເດີ.
ມັນໄດ້
ລຸງກັບປ້າບໍ່ພາທ່ຽວໄດ້ບັດນີ້ເດີ.
ໝໍກໍໃຈດີຊ້ຳເນາະ ຊິໃຊ່ເນາະ ເອົາຂະໜົມໃຫ້ກິນເນາະ.
ມາ
ເພິ່ນມັກຄົນງາມ
ເນາະ ບໍ່
ມັກຄົນງາມ. ໝໍເວົ້າມ່ວນໆ ໃຫ້ເຮັດຫຍັງລະວະ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງລະ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຈັ່ງໃດ ແທງກົ້ນລະ. ເຈາະອັນໃດ ເຈາະອັນເລືອດລາວ ລາວ
ຍັງວ່າບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງຢູ່ເດ້
ຍັງວ່າບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງຢູ່.
ໂອ້ຍ ໝໍນີ້ເນາະ.
ຂ້ອຍຄັ້ງແລກຄິດວ່າຄູນ້ອງຜິງຄືສາວ
ຄືບໍ່
ຄືສາວຄູນາງ
ສາວຄູນາງບໍ່?
ແມ່ນ ຄຳເວົ້າຄຳຈາຄືກັນເລີຍ.
ມ່ວນ
ເອົາມ່ວນ. ພະຍາຍາມໃຫ້ລູກກິນວິຕາມິນຊີນະ ເພາະມັນຈະໄດ້ປົວນັ້ນວ່າໄອ້ນັ້ນນະວ່າ ຄໍຄ້າຍໆ ຄໍບັນດານນະ. ເດັກນ້ອຍອະ.
ແມ່ເພິ່ນເປັນໄຂ້ເດ້ ໄຂ້ຄໍ ຄ້າຍໆ ຄໍຈຸ່ມເລີຍ.
ແມ່ນ ເນາະ ສະບາຍໃຈແລ້ວ ພາມາກວດມາຫຍັງແລ້ວ ໄປນ້ອງໄປຊ່ອງສະບຸນກໍຄະນິງນຳຢູ່ແຕ່ລະມື້. ເຫັນໜ້າຊີ ເຫັນໜ້ານ້ອງແຕວກໍ ໂອ້ຍ ແຕວເອີຍວ່າ ກໍພາຖາມເພິ່ນແຕ່ເມື່ອວານ ເອົາຢາຕອນນັ້ນໃຫ້ກິນໄດ້ເບິ່ງກ່ອນ ມື້ນີ້ອະ
ຟັງອາການມັນກ່ອນວ່າ
ຍັງບໍ່ເຊົາ ກໍໄດ້ວ່າ ໃຫ້ເພິ່ນວ່າຊິກັບ ກໍວັນຍັງແບບຄະນິງນຳເພິ່ນຢູ່ ໄດ້ຖາມວ່າຊິໄປຊັ້ນວ່າ ພານ້ອງໆເພິ່ນມາເນາະ. ເມື່ອເດືອນບໍ່ໄດ້ຈັ່ງຂອບມຸກຂອບໃຈທັງແມ່ຕູ້ເພິ່ນຝາກເງິນໄປນະນາງເດີ.
ໂດຍ.
ເດີຫຼ້າເດີ ຄືວ່ານາງແຫຼະນີ້ກະນາງໃຫຍ່ <laughs> ເນາະ. ເງິນທີ່ນ້ອງແຕວເພິ່ນຝາກໄວ້ນຳສະບຸນເມື່ອວານນີ້ແຫຼະ ໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ພາເພິ່ນໄປຫາໝໍພໍດີ. ຢ່າງອື່ນເຮົາຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່ ເອົາໂຕນີ້ມັນລອດກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ສະບາຍດີປ້າລຸງ ສະບາຍດີເດີທຸຈ້າ. ໂດຍ ໄປໆ ກັບກ່ອນບັດນີ້ເນາະ ບໍ່ພໍ້ກັນຢູ່ເຮືອນພຸ້ນແຫຼະ ໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ.